สวัสดีครับ Boonsom family ครับ มาชมสวนครับพี่น้อง สวนพืชผัก สวนครัวครับ สวนพ่อเฒ่า แล้วก็นี่สวนปาล์ม สวนปาล์มครับ สวนผัก อันนี้คือผักกาดครับ ผักกาด กะหล่ำไหม กะหล่ำเดือน กะหล่ำปี อันนี้ก็อิหยัง กะหล่ำเหมือนกันบ่นี่ น้อยๆ นี่ ใช่เหรอ
เออ
ทำไมมันยังไม่ใหญ่อ่ะ
เออ
อันนี้ผักกาด ผักกาดหิน กินกับป่นแซ่บ ผักกาดหิน
อยากไปป่นนี่นะ
นี่ก็บักถั่ว
นี่คะน้า
คะน้า คะอา คะลุง คะป้า พริกครับ เอาเฮ็ดปลูกพริกหลายครับ สองฝั่งเลยพี่น้อง พุ้น ฝั่งพุ้นพร้อม เอาแล้วตัดยูคาถิ่มเหรอ
เขาขาย
ไถถิ่มเลย
เขาขาย
ขายหยัง
ขายยูคา
ขายแล้วก็เหง้ามันเนี่ยเราไถถิ่มบ่ โอ้ สิเป็น ถ้าบักพริกเป็นราคานี่รวยเลยนี่
โอ้ย เขาเจ้ารวยมาแต่ก่อนเฮาอีก พุ้นเขาเจ้าได้ต้นปีนี่
เนาะ เฮาก็บ่เฮ็ดไปไว้ซั่น เอาผักกะหล่ำหยังคือเป็นแนวนี้
เออ ผักกะหล่ำแปลก
มันคือห่อแนวนี้ มันเริ่มห่อแนวนี้บ่แรกๆ นี่ มันคือแม่นบ่ยิน
บ่แม่นเด้ มันห่อตลก
<coughs> ห่อหยังมั่งอะ มันห่อผิดส้นผิดเงียนบ่นี่
สลับ เอาไปกินกับแจ่วนี่ มะเขือนี่
ก็เอามานี่
มาพริกก็พริกกิน
ไปหดสวนไป พวกหดสวนไป ตุ๊กตาคือว่าติดสปริงเกอร์เนาะ ปล่อยเขาทีละแถวนี่แหม เธอคือบ่ให้ออกให้เราหมื่นเดียวหนึ่ง 15,000 หนึ่ง ท่อแป๊บซื้อแล้วก็วนว่าเพพังเนาะ ใช้ได้บักหลายปี มันกว่าสิแตก โอ้ย พริกสวยๆ ครับพี่น้อง อะไร ไอ้มืด มันจืดนะเนี่ย มันแฉะ แล้วหด อีหยัง โฟกไปถือพอถ่ายคลิป แสงแดดแอมแซมครับ ปลูกพริกหลาย โอ้ย หญ้านี่ครับ เนี่ยติดขาดีๆ เลยนี่ เป็นตาซังคือหยังนี่หญ้านี่ ติดขา โอ้ย ต้องระวังครับพี่น้อง ฟังอีกพี่น้อง แล้วปลูกสองฝั่ง ไฮ่บ่เท่า แสงแดดแอมแซมเลย ฝั่งนี่หลายเฮือนครับพี่น้อง หลายเลยเราเฮ็ดนี่ ล่างก็เป็นสวนหญ้า สวนปาล์มครับ มีดอกไม้นี่ด้วยครับ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ มาฝากครับพี่น้อง ดอกไอ้ทานตะวันเหรอ นี่ดอกอะไรแดงๆ นี่สวยมากเลย ดอกไม้ป่า ดอกไม้ป่าครับ สวยๆ เลย แล้วก็มีผักนี่ ผักชีลาว ผักชีลาว ไปอ่อมใส่หนูเนี่ย บอกสักดาวหนูมาขัวเนี่ย เหรอ เนี่ยอยากไปตลาดนี่ นี่แหละมันมีรถมันเป็นแนวนี้แหละ เบิดแต่แนวไปคือกันแหละกับเธอ เอ้ย มาหยัง มาเงือหยัง บ่ว่าง
ถือ หนูจะเก็บอันนี้
โฟกถือ เอา พูดแล้วไปเถียง มะเขือครับ มะเขือ มืดก็ไปไว้ดิ เอาไปไว้เถียงนี่
ไม่เอาถุง
มีมะเขือเคียด้วยครับ หรือว่ามะเขือเทศ
มีมอไซค์
ไหว้ไหม ไหว้ติล่ะ ไหว้นี่มะเขือกำลังสิเทศนี่ มะเขือเทศ นบมือซะแม่ <laughs> พ่อไทยเลย โฟก พนมมือเดี๋ยวนี้ มะเขือกำลังจะเทศ <coughs> นี่ก็ โอ้ย ผักกะเพรา กะเพราบ้านวันนี้ ผักอีตู่ครับ กะเพรา โอ้ย กะเพราแหล่หอมเลยนี่ แมงลัก หรือไม่ก็กะเพราครับพี่น้อง โอ้ย โอ้ย กะเพราหอมสุดยอดเลยพี่น้อง มะเขือก็หลาย สวนหญ้าครับ สวนหญ้าก็มีสวนปาล์ม สวนปาล์มสองฝั่ง ปาล์มก็บ่ค่อยเป็นหน่วยครับพี่น้อง มันแล้งแล้ว มันต้นใหญ่ บ่ได้ใส่ปุ๋ย หดหญ้า พู้น
แล้วหดหยัง หดหญ้าเหรอ
หดหญ้า สวนพริกครับ
รถมาดูดิ ฝั่งนี้ด้วย
ดูแล้ว
เขาเก็บได้แล้วนะ
หืม
มันสุกแล้วนะ
อะไร พริกเป็นยังไง
มันเก็บได้ประมาณ
ได้เก็บเหรอ
เออ กิโลแล้วอะ
ให้เก็บหม่องไหน มันมีแต่ต้นน้อยๆ ไปเก็บจั่งใด
นู่นไง
หมากพริกครับ ตาครับ พ่อเฒ่าลาวปลูกพริกหลายทุกปี พุ่นเทิงๆ ครับพี่น้อง น้ำ พวก เอาไม้นะ ในกล่องไม้นะ ไม้ถ่ายคลิป
นั่นเห็นบ่ บักพริกอยู่บนโพนน่ะ
เออ โพนมันก็งามอยู่แล้ว โพน สวนพริกพ่อเฒ่าครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ
มาดูตรงนี้นี่มันสุกแล้วนี่ มาดู
เพิ่งมาฮอดตี 5 ครับ จอดนอนอยู่ประมาณถึงชั่วโมงบ่เมื่อคืน
ชั่วโมงหนึ่ง
จอดนอนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ถือว่าฮอดเร็วครับพี่น้อง รถบ่ติด
เนี่ย มันเป็นสวนใหม่ หญ้ามันก็เลยบ่ค่อยหลายไง แต่สวนเก่าหญ้ามันสิหลาย
พาชมบรรยากาศสวนพริก
สวนพริกใคร
สวนพริกผมครับ ผมเป็นคนเฮ็ดเองเลย ไถเอง ปลูกเองเลย ของพ่อเฒ่า ของพ่อเฒ่า สวนพริกพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ลาวบ่ได้เฮ็ดมาหลายปี ปีแล้วจัดหนักเลย ถือมาปลูกหลายเลย
นี่ มันสุกแล้วเนี่ย เนี่ย
ไปเก็บ ก็บ่เข่งบ่นี่ ตายซ้ำ
ต้นใด
ต้นใหญ่
มันโค่นแต่เก่าอยู่แล้ว
เหรอ สไนเปอร์ตัวนี้ โอ้ สไนเปอร์ พาชมสวนครับพี่น้อง
ต้นบักแข้ง ต้นบักแข้งดึกดำบรรพ์เลยเนี่ย เห็นบ่นี่มันล้มลงมา มันบ่ตายนะ
ไหน
เนี่ย ต้นบักแข้งบ่ตายนะเนี่ย
ตายอะไรมันก็ส่งยอดอยู่นี่ไง
ก็ใช่ไง มันบ่ตาย
ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดน อย่าเต้นเนี่ย อย่าเต้น ปลูกหลายอยู่ครับพี่น้อง สวนบักพริกสองฝั่งเลย สองฝั่งทาง ถ้าเป็นราคาก็พอได้ใช้ แต่ก็เมื่อยเด้อครับ เฮ็ดสวนนี่ บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเหนื่อย พวกเดินมาเรื่อยๆ เร็ว พ่อใหญ่มืด ลูกชาย ใหญ่เป็นบ่าวเลย อย่าเฮ็ดพ่อ โอ้ย กวนพ่อ หยอกแม่เลย ตัดผมบอกว่าให้ตัดสั้นๆ เนี่ย เข้าไป
แดงแล้ว
ถ่ายนี่พ่อเนี่ย พ่อสิย่างแบบ เอามุมแบบว่า พ่อย่างกายกล้องไหม
นี่ไง
ปก เอาต้นสะแบงเลยเนี่ย ป๊าด ต้นสะแบง ถ่ายมุมแบบว่า พ่อ พวกยืนอยู่นี่แล้ว พ่อสิย่างไปแบบว่า เอามุมแบบถ่ายข้างทางอะ เห็นขาพ่อย่างจังซี่นะ ชมสวนครับพี่น้อง โอ้ย บ่ได้เรื่องเลย นั่งงาพริกมันหักอีก ตายย่าดา ย่ายดาเลย
มันเอียนมากเลย ดังโก้เลย
โอ้ย ไม่ช่วยแล้วยังทำลายของเพิ่นอีก
ช่วยโพด
ซอยให้หยัง ซอยปลูกบ่
บ่ เอาเป็นคนขุด
ขุดหยัง ขุดหลุม
บ่
พวกซอยให้หยังนี่ ฮะ ขุดหลุมปลูกนี่บ่
คนเอาเบี้ย
ก้นเอาเบี้ย กิ่มเอาไป แล้วไปเพาะไปใส่
นะ
แล้วไปเพาะเบี้ยไปใส่
ก็หม่องเนินนี่
ไหน
หม่องโน่น
หม่องโพ้นนี่ หม่องงามๆ กว่าหมู่นี่ ไผบ่ว่าซอยแล้วปลูกบ่ แล้วปลูกกับไผวะ
ปลูกเดียว
ป๊าด แล้วก็ปลูกผู้เดียวเก่งแท้พุ้น พวกบ่มาซอยตายายเลย
ซอยอยู่
แปะอ้อ อย่ากวนว่ะ โอ้ยอย่ากวนโฟกอีกนิ่งน้อง ยังมาจี้อยู่ โอ้ยน้ำแล้วก็ปล่อย ปล่อยหลายแท้ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการมาชมสวน สวนสองฝั่งเลยครับพี่น้อง ดอกไม้สวยๆ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ